ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลค่ะ มาดูป้าทานข้าวเช้านะคะ เอฟ ซี
หาลูกกุญแจเจอ
มาไหม
อืม
เพราะอะไรแก้ว
หืม
ลูกกุญแจของย่าเชี่ย กับมืดมัน ก็เลยหาหาก็เลยรู้อีกคันมันอยู่ในนี้
โดดคนหน้า
มันเอาห้อยผม เอามือลูกกุญแจกูเด้
หาเอาบักมือกูจะไปธุระกูไม่ได้เรียนนะมึง ไม่ได้พูดไม่ค่อยมาละ กูไม่ได้เรียนนะมึงแล้วกูจะไปธุระเด้อ อะไรบางยุตะโกมแม่อยู่โกมผม
เดี๋ยวกดน้ำลง
บาลูกหมู
บังหน้าตัวเอง
พร้อมไข่ แซ่บทุกอันอ่ะ ลูกกุญแจ
มีแกงอะไรคะ
เครื่องผักค่ะ
โยนแกงหน่อไม้
อืม
ไปก็อุ่น
ฮะ
คิดว่ากินแกงหน่อไม้ก็แล้วกันนะย่าเนาะกินผักเนาะ
ก็จะจับประดาแกงหน่อไม้นี้ก็ยังตัวย้ายเอามา เอาความมาแค่แบบถึงทะเล
น่าอร่อยนะกินหลายคน
เพราะว่านั่นแหละใครเขาเลยว่านะ
กินหลายคนอร่อยนะป้า
ก็พักว่าว่าไอ้วิวกินที่หมูแรง
แซ่บอยู่กินหลายคน
สี่ว่างแรงว่าได้แกง
อืม
มาแล้ว
ป้าจะกินแกงหน่อไม้ตั้งแต่ไปนู่นแล้วยังไม่ได้กินเหรอ
มาว่าไม่ได้เข้า ว่าบอกสบายม่วงหมดเลย
เอาลงมาซื้อกระดูกหมูลงมาซื้อจะนั่งอยู่เตาง้อยยังวะ
โตแล้วว่าใครยังหาซื้อหมูอยู่ กูเตาง่ายอะนะต้นกันอยู่เขามือบ้านแย่วิวเหมือนว่าโอ้ยไม่ได้กินงานเนี่ยวะ
หาซื้อกระดูกหมูอยู่
ต้นเนื้อของแกงจะมาลงก่อน
เฮ้ยป้าดาว่าอันทำไมพอดีนะก็เลยวะ
มา
พอดีให้อันคนแก่ให้ให้คนแก่กันได้กิน
เออค่อยค่อยโทรไปนะเออไปหาหน่อไม้มาแกงทาปลาเด้อแล้วก็ ตอนนางทาปลาอยู่นั่นแล้ว ตอนเท่านางทาอยู่นั่นแล้ว แล้วก็มันก็เออไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้แล้วก็ มากับใบต้มทาแล้วก็ไปซื้อกระดูกหมูต่อ
จะได้เหนียว
ปานนั่น มีความใช่
ข้าวเมื่อตาง้อยยังเห็นเขาอยู่เนาะว่าเมื่อวันนี้เด้นี่น้องวิวนี่เลยไม่ได้กินเลยแกงหน่อไม้
ว่าคำบอกดูอีหมูกัน ใส่เพราะ
เรื่องธรรมดาเฮานะ เออเออจะหมูมา
เดี๋ยวข้าวให้มาจืดก็แห้งอ่ะ
อันนั้นว่ามันมีโน่มัน สุดท้ายยังไม่ได้โน่ไม่ได้กินซ้ำมากินอยู่ที่จำปาดง มากินฝีมือย่าชิ
สำคัญคือตาล่าแล้วไม่กินข้าว
เออไม่ได้กินข้าวมัดมือเลยยะปลาก็กินแต่ลูกชิ้น
ทั้งหมดได้กินข้าวไม่รู้อันจบไปอันกินข้าวไป
แต่ปลาไม่ตาลายเหรอ
ไม่ค่อยซื้อเลย
มันไม่กินลูกชิ้นอยู่ตรง
มืดมืดซื้อลูกชิ้นค่อยซื้อข้าวห่อละสิบบาทนะสองห่อแล้วก็ซื้อซื้อไส้กรอก
ขาเมื่อ
ได้ไหมจ๊ะ
เธอไปแล้วกินข้าวเลยเลย
ดีกว่าลูกเมื่อเช้าหน่อยนะ
อะไรนะ
เอาเพิ่ม
หวานไหม
แต่ทำไมท่านฮ้อนอยู่มันก็ระวัง
นะ
ลูกฉันไม่ได้กิน
มันมันเจ้าเลยเขา
เพราะเห็นไม่ได้เพราะว่ามันไม่หวานเลยไม่กิน
เออมันไม่หวานจืด
กระลุงนี้ก็ไม่หวานเหมือนกัน
มันต้องกินเลยนะเอาไปให้
ให้วัว
ให้วัวป่ะ
เราของจืดจืด
ทำไมลงมาหาของชอบน้อยก็พ่อแก่แล้ว
มันฝนเยอะไงฝนเยอะมันก็จืดไงอืม
เนาะ
อืม
ทำไมหลังบ้านเราไม่จืดล่ะ
ค่อยรู้แล้วมันทำไมไม่
มันได้รับปุ๋ยรับ
ก่อน
มันก็เลย
ไม่
ไม่จืด
ของเรามันอยู่กลางทุ่งนา
เออเหรอ
ที่เราปลูกแตงโมที่เราปลูกผัก
อืม
เอาอันนี้ก็อยู่หลังบ้านป้าในบ้านนะ
หมูมันเคยของผมตัวเหิน
ต้นสูงๆใหญ่ๆน่ะ
มันอยู่รากอยู่นี่
ว่างั้นนะ
อืม
รากมันไม่ได้ดึงมาทั้งหมด
ข้างหลังบ้านยูทูบเบอร์อะไม่ต้องพูดอะไรพระใหญ่
มันไม่อยู่ไกลทุ่งนาเหมือนต้นคือหลังบ้านเรา
อยู่ใกล้น้ำรากมันได้น้ำเยอะ
อนาคตแน่นอน
ไม่รากมันน้ำรากมันไปเอาน้ำในนาน่ะนะ รากมันไปดึงน้ำ
ไม่อร่อยจริงเลย
นั่นแหละถ้าบอก
ฝืนใจให้หมดชิ้นไม่ได้
ถ้าบอกว่าใคร
ให้ของเอดา
ย่าเขาจะ
ไม่กินก็บุญเหลือบุญรอดรอ
ไปได้
ไม่
อยู่กับยังว่า
ย่าน่ะนะกินง่าย
เดี๋ยวจะเป็นก็ลงไป
ยาก
ไม่แกกินแก
เขาน้อย
นะ เออ
ไม่ไหวหมดชิ้นยังไม่ฝืนไม่ได้มันจืดจริงๆ
อืมไม่ต้องฝืนไม่ต้อง
ไม่ได้ลงกอง
ซื้อกล่องเกาะนะ
ฝืน
กินแล้วกินเยอะก็มัน
ไม่อะไรแบบ
อืม
ไม่ได้
กินพอได้
อันนี้มามันไม่ไรแบบ
ไม่หลาย
ไม่
ก็ไม่หลายอย่าง
คุณจะพูดว่าจะสองคอจะไปหน้าคุณไปหาตัด
หน้าแรงหน้าแรง
ทำไมชอบปลูกทำไมอย่างเงี้ยฮะกินลูกรักนะขึ้นหน่วยมาหลายครับ ขึ้นนอนตรงนี้ยังเห็นเนาะ
ทำไมอันนี้หลานมาเออพระจีนหมอน
เออ
อันนี้น้ำมันพระจีนแล้วกันเนี่ยตรง
อ้าวคนตะกี้ไปเถอะเสียมาเลยละพูดอย่างเดียว
แล้วเราจะไปย้ายต้นไม้ตอนไหน
แม่นแบบน้ำไข่ตกเรา นี่แม่นไข่ตกมันเลยดับ
เย็นก็ย้ายก็ได้นะมันข้าวเสร็จก็ไปย้ายก็ได้หรือจะไปเกี่ยวหญ้าก่อนก็ได้แล้วแต่
เพราะนั้นไปเกี่ยวหญ้าก่อนเนาะ
ป้าบอกว่าไปเกี่ยวหญ้าก่อนไหมแล้วกลับมาเราก็
เออ
ค่อย
ลุยเนี้ยยาวเลยไง
เออใช่ใช่เออย้าย
ค่อยใช้เราหน่อย
คือเราไม่ต้องห่วงหญ้าแล้ว
ย้ายตอนเย็น
เออ บอกห้องนั้นบอกห้อง
หญ้าลูซี่มันแบบโตเดือนหนึ่งโตไหม
โตแล้ว
โตเออมันเริ่มแล้ว
เราใส่เราใส่ปุ๋ยได้ยัง
เขาใส่กันแล้วสวไปใส่แล้ว
หืม
ใส่แล้วเป็นยา
พ่อไม่ต้องใส่ปุ๋ยง่ายงาม
อืม มันก็โตไวอยู่
เราจะแบบหญ้าไกล
หญ้ารูซี่กับ
มันก็
ลู
ต้นปอ
ปลูกไว้
ซี่เนี่ยวัวกินวันเดียวหมดกุ้ง
เฟือง
หืม
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินเก่ง
กิน
กินเก่ง
แล้วเราจะทำ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าเกี่ยวสองเข่งกับย่ากลับมากินข้าวขึ้นไปโอ้ยเหลือแต่หลัง
ไม่อย่างนั้นเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องปลูกหญ้ารูซี่เพิ่มเหรอ
โอ้ย
ถ้ากินเก่ง
ยังไงข้างบนเนี่ยยังไม่ถูเลย
เออ
ข้างบนให้มืดตีก็ได้หวานอีกรอบแปลงนึงก็ได้
อืม
เออ
เอาไหม
ใช่ใช่
ตรงไหน
ฝั่งง่ายๆฝั่งข้างบนอ่ะ
อันไงแปลงข้างบน
อ๋อ
อืม
ข้าววัวไม่พออ่ะ
แล้วก็ จริงป้าดูไปแล้วมันกินเก่งกินเก่งมาก
อืม
อันนี้
ว่าทำไมเขาเขาจะเอาเขาจะเอาฟางแห้งมาไว้เผื่อไว้บอก
เครื่องอะไร รุ่นไหนสวยนะพูดถึงไหนดู
อืม
วีโวอ๋อ
หญ้าด้วยฟางด้วย
น่าจะ
เขาเกี่ยวข้าวก่อนแล้วค่อยไปไอไปสั่งฟางอัดเขาวาง
เขาไอ้ที่ใหม่ๆหอม
ไว้ที่จะได้บ้านซื้อใหม่ซื้อเก่า ต้องกินฟางสลับยาว
ๆแล้วฟางเก่ามันไม่กิน
ไป
รุ่นปัจจุบันอันเดิมใช่ไหม
อืม
ไหน
ทำนี่เราอัดอยู่แล้วว่าอัดขายแล้ว
วีโวนะ
ยาของค่อยนะเก่าแล้วมันก็เอามาไว้เอามาไว้
กำลัง เกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก็อัดฟางไว้วัว
สลับยา
วีโว
กิน
ดูข้างหลัง
ของเราอัดได้
รุ่นเดียวกัน
แต่สองคนไง
แล้วรุ่นปุ๊รุ่นเดียวกัน
งานเรา
ให้มันกินแล้วแหละไม่ต้องอัดแล้วมันกินมือเดียวก็หมด
โอ้รุ่น โอ้รุ่นใหม่เลย นี่แบตจะหมดแล้ว
ตามมันไว้
รุ่นใหม่กว่านี้
เอา
รุ่นใหม่จะถูกกว่า
บ่พออัด
มันเอารุ่นน้อยบัน แค่รุ่นเอารุ่นน้อยเรา
ไปพูดเท่าไหร่
ไอ้นี่แพงกว่า
เสือ
สวสองเมนูนะตั้งกองเฝ้า
ไปพูด
สี่อันนี้หมื่นเจ็ด
มีการซื้อ
สักเดือน
มันมี
ร้านเลย
มันมีหลายรุ่นเลย
เฝ้าน้องมัน
เฮ้ยสงสัยด้วย
หรือวีโว
ทุกคนนี่นะ
เหมือนคนเลยอ่ะ
อืม
เข้าคน
เก้าเดือน
ปีหน้าเจ้าถ้าเป็นวัวออกลูกจะไม่ได้ไปนอนนะนั่งไลฟ์สดรอ โอ้ยรอน้องมันออก
เออ
ไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออเห็นไหมไม่ออกมารอคนลูกคนลูกขึ้นไลฟ์สดนั่งรอคนลูกคนอุ้ยตื่นเต้นลุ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 ้น
เฝ้าน้องมันท้อง รอน้องรอน้อง
เออขึ้นไลฟ์สดเลยนั่นน่ะ ไม่ออกอะไรรอรู้รอลุ้นรอลุ้นคอคอแล้ว
รอน้องมันออกมาเนี่ย
รอน้องที่ท้องทุ่ง
เออ
เราก็รอน้องที่โคกหนองนา
ลุงบอกว่าไปหาพี่โอมน่ะบอกว่า
อืม
ให้เสือไปด้วยก็ได้เพราะเสือให้นอน กับบ่าวมืดได้เขาก็เลยบอกเสือก็
อืม อืม
ไปหาลูกสาวหรือเปล่า
ก็ มี plan จะไปเดือนตุลาเหมือนกันครับ
อืม
ไปวันไหนป้าตกลงป้าไปวันไหน
อ๋อ ไม่ไม่ต้องส่งวันที่สิบนิดๆมันก็สิบสอง
อ่าย่าให้ข้อมูลเราผิด
มาเปลี่ยนใจตอนแรกก็จะไปพร้อมกับแอน
เหรอ
เราไปสบายอยู่แต่ว่ามันบอกว่าสิบสามสิ
อัน โม่ค่อยเด้มันหันไม่ได้รู้เนาะ
อันคืนก็เลยเห็นบอกมันเป็น นี่เป็นคลายเลย
ดีนะไม่ได้ไปจองตั๋ว
มา
หืม
มา
เบอร์
ไป
ถอดจากมือแล้วมันจากมือมา
ไปจะมือสองสามมือบ่
อืม ดูนานนะ ดูแลค่ะ
จ้ะ
ใครอยู่น้ำมันก็จะดูอะไร
เออมาดูแลน่ะนะ
จะมีใครอยู่บ้าง
ไปเฮ็ดน่ะ มีใครก็มีคอยปุ๊ปลาแต่ปลาปลาดา
ยาชีก็ไปไปดูเจ้า บอกอยู่ ยาชีไปกับแต่เช้าแรกไปยาชีไปด้วยบอกท่านก็มือเลยเขาเตรียม
สำหรับคลิปนี้แค่นี้กันเด้อจ้าเอฟซีจ๋าฟังป้าพูดอืม
เออชีพน้องก็ค่อยก็ได้
เออเอา ก็อยู่สามคน
ค่อยมาส่ง
อ๋อ
ปลาดาคอยปุ๊
เรื่องของเรื่องใครจะนอนเฝ้าบ้านและหมานั่นนะ
ขอไปสามอยู่สาม
อืมใช่ใครจะเฝ้าบ้านเพราะมันจะไป
เออเฝ้าบ้านอีกวันนี้
ค่อยไปนอนอยู่ผู้เดียว
แล้วก็หมานั่นเอง
คอยก็ตัดหญ้ามัดมือ
อืม
มันค่อยก็ร้อนพอแห้งแล้ว ในหน้าต่างบ่มี